สวัสดีครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีมีนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ช่วงนี้นะครับจะมีการลดค่าครูนะครับ แล้วก็ค่าดูดวงให้นะครับ ยังไงใครสนใจสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้นะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจถดถอยแล้วก็ภาวะโรคระบาดด้วยนะครับ ก็เลยทำให้หลายคนอาจจะมีเงินน้อยนะครับ หรือเขาเรียกว่าหาเงินลำบากอะไรแบบนี้ก็เลยลดค่าครองชีพในส่วนนี้ให้นะครับ ยังไงก็สนใจแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาเริ่มต้นนะครับด้วยการพยากรณ์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็น กลางเดือน เอ้ย กลางปีพอดีเลยนะครับ เป็นกลางๆเลย และก็จะมีการโคจรย้ายราศีนะครับ ในเดือนนี้ทั้งหมด สาม ดวงนะครับ น้อยมาก แล้วก็มีการกระจัดกระจายของดวงดาวในหลายๆราศีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดกันเลยนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดียังอยู่ที่เดิมนะครับ ประมาณ ห้าเดือนครึ่งหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เป็นต้นไปก็ย้ายอีกทีหนึ่งช่วงค่อนปลายปีก็คือสิงหากันยาประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีกุมนะครับ เป็นราศีราหูนะครับ เรือนราหู มันหมายความว่าตัวเราเนี่ยมักจะมี การพลิกแพลงนะครับ สิ่งต่างๆ และอยู่ในภพวินาศด้วยนะครับ มันหมายถึงการสิ้นสุดการพังทลายการแตกสลายและการจบสิ้น แต่ข้อดีคือการละวางนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยต้องละวางในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อย่ายึดอัตตา อย่ายึดตัวตนให้มาก เพราะปัญหาจะตามมานะครับ คือพูดง่ายๆว่าดาววาสนาไปอยู่ในภพวินาศมันสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการสูญเสียได้ง่ายนะครับ การพังทลายได้ง่าย การจบสิ้นได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากสูญเสีย ไม่อยากจบสิ้น ไม่อยาก สูญเสียสิ่งนั้นไป ต้องปล่อยวางนะครับ ต้อง คือคำว่าปล่อยวางหมายความว่าปัญหาจะไม่วิ่งเข้ามานะครับ เออ เราต้อง save ไว้ก่อน เออ พูดง่ายๆคือคุณต้อง save ตัวเองไว้ก่อน คำว่า save ในที่เนี้ยหลายคนคงจะไม่ get นะครับ คำว่า save ในที่หมายความว่าอย่าพูดมาก อย่า เอ่อ อย่าทำตัวเองให้อยู่ในสถานที่ อ่า สถานการณ์เสี่ยงนะครับ อย่างเช่น ทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะ เออ แล้ว แล้วเป็นปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย นี่แหละคือหนึ่งละ อาจจะหมิ่นเหม่กันเป็นคดีความ การต่อยตี การแย่งชิง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การที่แบบว่า หักหลังอะไรแบบเนี้ยคืออย่าทำตัวให้มันเป็นที่รังเกียจของสังคมคืออันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับไม่ได้อะไรแต่หมายความว่าใครที่กระทำสิ่งเหล่านี้หรือกำลังจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เตือนสติตัวเองเข้าไว้ว่า อย่าก่อเรื่องอย่ามีปัญหาบางคนรู้ตัวนะครับว่าก่อเรื่องก่อปัญหานะครับอย่างตัวผมเนี่ยก็รู้ตัวว่าถ้าถ้าเราจะจะทำอะไรจะคิดก่อนเสมอว่าทำแล้ว ได้ผลแบบไหนมันรุนแรงหรือเปล่าถ้าไม่รุนแรงบางทีก็ ก็ฟาดเลยนะครับแต่ถ้ามันไม่รุนแรงหรือผลที่ที่อันนั้นเราโอเคเราเรายอมรับกับมันได้ก็ทำไปแต่ถ้าเราคิดว่ามันจะไม่โอเคนะก็ไม่ทำนะครับเลือกที่จะ คือข่มอารมณ์ไว้แล้วก็ไม่ทำดีกว่าแบบนี้นะครับยังไงก็ต้องเป็นลักษณะนี้เราจะแก้ไขได้เพราะว่า มันไปอยู่ในภพที่มันระส่ำระสายนะครับอืมเพราะว่า ดาวราหูเนี่ยอยู่ในภพสหัชชะพันอ่าสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงพี่น้องและก็รวมถึงคนในสังคมหมายถึง ร้อยพ่อพันแม่มารวมตัวกันอยู่เนี่ยนะครับซึ่ง ไม่ได้โตมากับเราไม่ได้มีความคิดทัศนคติที่เหมือนเรา ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็คือเอาตัวเองออกจากสิ่งเหล่านั้นนะครับเพราะวินาศหมายถึงการหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆเพื่อให้ เราอยู่อย่างสันโดษอย่างสงบหรือไม่เกิดเรื่องเกิดภัยนะครับนี่คือวิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดเพราะอย่าลืมว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรช้าหนึ่งปีดังนั้นเนี่ยไม่เหมือนดาวรายเดือนนะที่ แค่หนึ่งเดือนก็ทนเอาก็ก็จบแล้วอะไรแบบนี้แต่คุณเนี่ยหนึ่งปีมันใช้เวลานานพอสมควรมันหมายความว่าคุณเนี่ยทำห้ามทำพฤติการอะไรก็ตามที่มันสุ่มเสี่ยงหรือจะเกิดปัญหาตามมารวมถึงการลงทุนก็ห้ามนะครับ คุณควรจะอยู่เบื้องหลังใครที่ทำเบื้องหลังจะดีนะครับอันนี้คือเสริมดวงไปในตัวเลยคือการที่อยู่เบื้องหลังการที่ทำอะไรที่แบบว่าไม่มีการเจอหน้ากันก็คือพวกออนไลน์นะครับหรือพวกสังคมโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีนะครับก็ คือไม่ใช่แค่ว่าแก้ได้นะแต่ได้โชคได้ลาภด้วยนะครับถือว่ามันไปถูกทางอ่ะเออแล้วก็เป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหานะครับ คืออย่างนี้ เราควรจะอยู่เป็นมือทำไม่ควรลงทุนไม่ควรออกหน้าถ้าคุณจะทำอะไรคุณต้องจ้างให้ลูกน้องทำแทนนะครับหรือเอ่อใครก็ได้ที่ที่เราไว้ใจอย่างเช่น แฟนหรือเป็นลักษณะของบุตรหลานหรือเป็นลักษณะของพ่อแม่อย่างเงี้ยครับก็ก็คือมีสองวิธีคือตัวเราเนี่ย ให้พ่อแม่ คนอื่นๆก็ตามเนี่ยเป็นคน ออกหน้าเราอยู่เบื้องหลังกับอีกอย่างหนึ่งคือเราทำแทนแต่ไม่ต้องลงทุนคือไม่ต้องออกเงินแต่เราเป็นคนทำแทนนะครับให้คนอื่นเขาเป็นคน เขาเรียกว่าอัดฉีดเงินแทนอะไรแบบนี้มีอยู่สองอย่างนะครับให้เลือกเอาแบบใดแบบหนึ่งอยู่ที่เราถนัดนะครับแต่อย่าไปลงทุนแล้วทำเองเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับถือว่า มันไปไม่รอดเพราะมันอยู่ในภพวินาศมันแปลว่าไม่รอดนะครับเป็นลักษณะนี้เนาะทีนี้เรามาดูดาวรายเดือนนะครับขออภัย เริ่มต้นกันที่ดาวอังคารนะครับดาวอังคารจะมีการโคจรย้ายราศีดวงแรกนะครับจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่สองมิถุนายนหกสี่ ได้ตำแหน่งนิดนิดแปลว่าอ่อนกำลังในรอบสิบสองราศีและ มันเสื่อมนะครับดาวอังคารเสื่อมหมายความว่า ดาวอังคารคือดาวแห่งการ action ดาวแห่งการกระทำและหมายถึงอารมณ์เพราะเป็นธาตุลมด้วย ดาวอังคารไกลโลกนะครับไกลที่สุดในช่วงนี้จึงทำให้การกระทำการ action ของเราเนี่ยด้อยไปหน่อยก็หมายความว่าขี้เกียจนะครับความหมายโดยรวมมันแปลว่าขี้เกียจ คือมันเบื่อมันไม่อยากทำอะไรนะครับตั้งแต่ราศีเมถุนแล้วนะครับมันเบื่อเบื่ออยากอยากเป็นราศีคนคู่เนี่ยหมายถึงว่าสอง เหมือนไบโพล่าครับเดี๋ยวอยากเดี๋ยวไม่อยากเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวไม่อยากทำอะไรแบบนี้มันก็จะวุ่นวายเรื่องพวกอารมณ์แต่พอเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยเรื่องใจ กรกฎเนี่ยมันเป็นเรือนดาวจันทร์หมายถึงจริตและจิตใจหมายความว่าจิตใจเราจะวาวุ่นนะครับดาวอังคารเนี่ยหมายถึงการกระทำก็แปลว่าส่งผลถึงการกระทำด้วยว่า เบื่อละขี้เกียจละเหนื่อยละ อะไรแบบนี้ครับเพราะว่าใจมันภาวะพะวงเพราะว่าดาวอังคารเป็นธาตุลมอยู่ในราศีธาตุน้ำต้นธาตุเหมือนพายุเหมือนกับขนาดเฮอริเคนเหมือนกับ ไต้ฝุ่นหรือ depression ที่เข้าไทยในช่วงนี้ครับมันก็จะมีแบบ ฝนฟ้าคะนองเอาฝนมาด้วยอ่ะนี่แหละพายุที่มีฝนด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยก็คือดาวอังคารอยู่ในเรือน จันทร์นะครับเออมันก็เลยทำให้ภาวะพะวงในจิตใจรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากรู้สึกแบบมันท้อแท้ในจิตใจนะครับก็กลายเป็นว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยภาวะของโรคระบาดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไปอิงดวงเมืองดวงโลกอีกทีหนึ่งนะครับก็ทำให้เราเนี่ยซึมซับปัญหาต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายและนอกจากนั้นดาวอังคารยังเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรด้วยนะครับใน ภพลาภะนะครับ ไอ้ดาวเสาร์เป็นเกษตรในภพลาภะเนี่ยมีดีแต่ก็มีเสียเพราะเนื่องจากเป็นดาวบาปประเคราะห์ยังไงคนราศีมีนเนี่ยก็ไม่ได้โชคลาภที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเราต้องเข้าใจก่อนว่า ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวประธานแห่งบาปประเคราะห์อย่างน้อยอาจจะไม่ใช่สิอย่างมากให้ผลที่ดีเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เต็มร้อยครับ เพราะว่ามันเป็นดาวบาปประเคราะห์นั่นเองหมายความว่า ความที่เราจะได้ลาภมาเนี่ย จะต้องหนึ่งอ่ะมีความทุกข์มีความกดดันมีความเครียดนะครับในสิ่งต่างๆก่อนแล้วถึงจะได้ในสิ่งสิ่งนั้นหรือได้สิ่งสิ่งนั้นมาแล้วเกิดทุกอย่างเกิดขึ้นนะครับก็คือความเครียดความกดดันความ เหนื่อยยากอะไรแบบนี้นะครับมันมันไม่ได้เป็น ลาภที่แท้จริงไม่ใช่ลาภที่ดีจริงแต่เป็นลาภที่ที่เราต้องอดทนนะครับต้องเหนื่อยเอออะไรแบบนี้ปกติลาภะไปได้ง่ายนะไม่ต้องเหนื่อยนะเออไม่ต้องแสวงเออแบบว่า อยากได้มันก็ได้มันก็ง่ายๆอ่ะเออแต่อันนี้มันไม่ได้ง่ายแล้วนะสำหรับคนราศีมีนนะครับเราต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภเพราะโชคลาภเนี้ยได้ยาวนานเหลือเกินนะครับสองปีครึ่งเชียวนะครับก็ถือว่าโอเคมันก็มีดีมีเสียของทุกราศีนั่นแหละอยู่ที่ว่ามันเป็นรูปแบบไหนแต่เรามันเป็นรูปแบบนี้มันเออมันเป็นแบบนี้คือลัคนาราศีเนี่ยถ้าลงแล้วเนี่ยมันจะบ่งบอกได้เลยนะครับว่าวาสนาโดยรวมของคนราศีนั้นเป็นแบบไหนซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่า โชคลาภจุดอ่อนจุดเสียพื้นเพวาสนาอะไรแบบนี้นะครับเป็นยังไงของคนแต่ละราศีเนี่ยนะครับอันนี้ต้องย้อนกลับไปดูนานพอสมควรเพราะว่าผมอัพเยอะมากคลิปเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ามันถมลงไปมันทับลงไปละเยอะแยะนะครับใครที่กดดู playlist เป็นเนี่ยก็ย้อนไปดูได้นะครับก็จะบอกบอกไว้อยู่ว่า สิ่งดีสิ่งเสียของแต่ละราศีเนี่ยมันลงวาสนากำหนดไว้แล้วแบบนี้นะครับดังนั้นน่ะ ขอโทษนะครับดังนั้นเนี่ยคนมีนเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าลาภของคุณเนี่ยมาไม่เต็มร้อยนะมีได้แค่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ ดาวดวงต่อไปคือดาวอาทิตย์จะย้ายราศีในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าสู่ราศีเมถุนได้ตำแหน่งราชาโชคโอเคดีหน่อย เหมือนไม่ใช่ราชาให้โชคนะ แต่ว่ามันหมายถึงคนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมได้ง่ายๆนะครับแต่ต้องไปอิงกับดาวอาทิตย์หมายถึงความโดดเด่นหมายถึงความมีชื่อเสียงหมายถึงเครดิตดังนั้นเนี่ยคุณต้องมีชื่อเสียงมีเครดิตมี ความโดดเด่นขึ้นมาก่อนแล้วมันถึงจะดีนะครับ คนจะวิ่งมา support ช่วยเหลือสนับสนุนอะไรประมาณนี้นะครับด้วยความเด่นดังด้วยความมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้เนาะก็หลุดออกมาจากดาวราหูแล้วก็ถือว่าโอเคขึ้นละในเดือนพฤษภาคมเนี่ยแย่มากเลย อยู่ในภพพันธุดีมากหมายความว่าชื่อเสียงเราเนี่ยสามารถเป็นเครื่องมือหรือบันไดทำให้เราเกิดความมั่นคงขึ้นได้ในอนาคตหมายความว่าอสังหาบ้านรถที่ดินพวกนี้นะครับและก็รวมถึง สิ่งต่างๆหมายถึงชื่อเสียงเราก็ได้นะครับก็คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่มันอยู่แค่หนึ่งเดือนอะบางทีมัน ไม่ได้ อะไรเงี้ยแบบ เร็วๆขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ว่ามันจะมีทุกปีเลยจะเข้าสู่ตำแหน่งเนี้ยทุกครั้งนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีนะดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าถ้าคุณจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็อยู่ในระหว่างเดือนนี้แหละแล้วก็ จะได้สิ่งอะไรที่มันมั่นคงก็อยู่ในช่วงเดือนนี้ดังนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงที่ดีนะครับจะซื้อจะ ลงทุนจะอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามทำในช่วงเนี้ยก็ดีแต่ว่าต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะครับเพราะดาวพุธกุมดาวราหูคู่คดีความอยู่ในราศีพฤษภอยู่นะครับมันหมายถึงในภพสังคมหมายความว่า สังคมเป็นภัยอ่ะเพราะว่าดาวพุธถอยหลังนะครับมันก็เลยทำให้ คลากระซังอยู่นะครับถ้าถ้าจะให้ดีก็คือต้องให้ดาวพุธออกมาก่อนนะครับเข้ามาสู่ราศีเมถุนเป็นเกษตรอย่างเงี้ยจะดีนะครับลักษณะนั้นเนาะ ก็ดูดูดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะมีการร่วมหุ้นลงทุนเซ็นสัญญาอะไรกันหรือลงทุนต่างๆด้วยนะครับ ทีนี้ดาวดวงสุดท้ายคือดาวศุกร์นะครับจะย้ายราศีในวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนหกสี่ เข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับหมายถึง มีคนสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือดีเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนธาตุน้ำต้นธาตุมีกำลังนะครับก็หมายถึงเสน่ห์หมายถึงความนิยมหมายถึงคนนิยมชมชอบ อยู่แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเหมือนกันนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคได้ง่ายนะครับด้วยความมีเสน่ห์ สวยไม่สวยไม่เกี่ยวนะครับในภพปุตตะหมายความว่ามีเกณฑ์การร่วมหุ้นลงทุนนะครับกับคู่มิตรในคู่มิตรมีเพื่อนเอ่อเขาเรียกว่าลงทุนลงเซ็นสัญญาอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ระวังอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าเล็งกับดาวเสาร์นะครับมันมีความเครียดความกดดันมีมิตรคอยช่วยเหลือก็จริงนะแต่มีความเครียดความกดดันอยู่นะครับก็ระวังตรงจุดนี้ ให้ คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะครับให้ ดูผลดีผลเสียดู จังหวะโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะตกลง ทำอะไรเซ็นสัญญาการร่วมหุ้นอะไรแบบนี้การลงทุนเนี้ยครับก็ดูให้ดีอะไรประมาณนี้เนาะก็จะทำให้เรานั้นสามารถ ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตถ้าเรา มีความรอบคอบมีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าอะไรประมาณนี้นะครับดาวพฤหัสบดีดาวของคุณเนี่ยอยู่ในภพวินาศเนี่ยต้องเรียนรู้แก้ไขปัญหา ดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้นะครับอยู่ในภพวินาศคือเรียนรู้เรื่องของการป้องกันที่จะแก้ไขปัญหาในความ ที่มันจะเสื่อมมันจะพังทลายอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าคนราศีมีนเนี่ยได้ตนุวินาศเนี่ยไม่ควรลงทุนไม่ควรเสี่ยงไม่ควรทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ยครับอืมก็ ก็ไม่ควรทำแต่ถ้าใครที่จำเป็นต้องทำหรืออะไรบางอย่าง ก็ว่าไปก็สามารถทำได้แต่ต้องดูให้ดีก่อนมีสติก่อนสตาร์ทนะครับหมายถึงว่าก่อนจะทำอะไรเนี่ย วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าก็ดีนะมีสติทุกครั้งนะที่จะทำเพราะว่าเอกสารสัญญามันไม่โอเคในช่วงเดือนนี้อะไรแบบนี้ครับก็ดูให้ดีก่อนก็จะสามารถผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้ถ้าดูดีแล้วนะถ้าศึกษาเรียนรู้ดีแล้วนะอะไรแบบนี้ครับก็ แล้วแต่ละคนเนาะว่าจะ ยังไงเพราะว่าบางทีอ่ะมันมีเหตุการณ์บังคับว่าจะต้องทำตอนนี้จะต้อง เอ่อร่วมตอนนี้จะต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลย ห้ามไม่ได้เนาะของแบบนี้แต่ว่าอยู่ที่ว่า เราป้องกันมากน้อยแค่ไหน เรา เรียนรู้กับสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยังไงก็เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกอย่างเดี๋ยวผ่านพ้นไปนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนถึงเดือนครึ่งนี้ ดาวศุกร์และดาวอังคารก็จะออกจากราศีกรกฎที่เล็งกับดาวเสาร์นั่นเองนะครับเนี่ยก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ